อี พี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สองเจ็ดสาม ทับสองพันหกสิบแปด นางออ่าง โจทก์ นายกอไก่ในฐานะส่วนตัว และในฐานะผู้จัดการมรดกของ นายฮนกฮูกกับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการโอน ทรัพย์มรดกที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่ง และเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ระหว่างจำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของ นายฮอง กับ จำเลยที่หนึ่งในฐานะส่วนตัว เพิกถอนนิติกรรมการโอนที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ ระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับ จำเลยที่สอง และนิติกรรมการโอน ให้ที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับ จำเลยที่สาม โดยให้จำเลยทั้งสามเป็นผู้เสียค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่าย และให้จำเลยทั้งสามส่งมอบ โฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่งและเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ให้แก่โจทก์ หากจำเลยทั้งสาม ไม่ปฏิบัติตาม ขอให้ถือเอาคำพิพากษา ของศาลแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสาม จำเลยทั้งสามให้การ ขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้เพิกถอนนิติกรรมการโอน ทรัพย์มรดกที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่ง ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ระหว่าง จำเลยที่หนึ่ง ในฐานะผู้จัดการมรดกของ นายฮง กับ จำเลยที่หนึ่งในฐานะ ทายาทโดยธรรม เพิกถอนนิติกรรมการโอนให้ที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ ระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับ จำเลยที่สอง และเพิกถอนนิติกรรมการโอนให้ที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ จ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับ จำเลยที่สาม ค่าราชธรรมเนียมให้เป็นพับ คำขออื่นนอกจากนี้ ให้ยก จำเลยทั้งสามอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด พิพากษากลับ ให้ยกฟ้องโจทก์ ค่าราชธรรมเนียม ชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา โดย ได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยข้อเท็จจริง ที่คู่ความ มิได้โต้แย้งกันในชั้นนี้ รับฟังเป็นยุติได้ว่า โจทก์และจำเลยที่หนึ่งเป็นบุตรของนายหง กับนางละออง บิดามารดาจดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นางละอองเป็นบุตรของ นางแส นางแช่เป็นบุตรของ นางงุย โจทก์ และจำเลยที่หนึ่ง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันแปดคน คือนายประคองนายแดง จำเลยที่หนึ่ง นางสาว ลิหลงวอง โจทก์ นายอโนไทย นายอาคม และนายประสาน แต่นายประคองนายแดง นายอโนไทย และนายนิคม ถึงแก่ความตายไปก่อน นายหงและ นางละออ โดยนายประคองถึงแก่ความตายเมื่อใดไม่ปรากฏชัด นายแดง ถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นายอโนไทยถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และนายอาคม ถึงแก่ความตาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายประคอง นายอโนไทย และนายอาคม ไม่มีผู้สืบสันดาน ส่วนนายแดงมีผู้สืบสันดานสองคนคือนายสถาพร และนางสาวพันนี จำเลยที่สอง และที่สามเป็นบุตรของ จำเลยที่หนึ่ง เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นางละอองถึงแก่ความตาย วันที่สี่ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ศาลชั้นต้นมีคำสั่งตั้ง จำเลยที่หนึ่งเป็นผู้จัดการมรดกของ นางงุย นางแช และ นางละออง เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของ นางละออง จดทะเบียนโอนทรัพย์มรดกที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองสามแปดหกสาม และเลขที่ สองห้าสี่เจ็ดเก้า ให้แก่โจทก์ แล้ว จำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของ นางละออ ยังจดทะเบียนโอนทรัพย์มรดกที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองหกสามหกสอง และโฉนดที่ดินเลขที่ หกห้าหกเจ็ดศูนย์ ให้แก่นายประสาน วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โจทก์ขายที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองสามแปดหกสาม ให้แก่นางสายหยุด วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของ นางละออง จดทะเบียนโอนทรัพย์มรดกที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกสอง สามหก ให้แก่โจทก์ วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โจทก์รับโอนทรัพย์มรดกของ นายอโนไทย เป็นที่ดินจำตามโฉนด ที่ดินเลขที่ สามสองแปดห้าหนึ่ง ต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โจทก์จดทะเบียน ให้ที่ดินแปลงดังกล่าวแก่นายประสาน วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของ นางงุย ขายที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ แปดศูนย์เจ็ดสามหก ให้แก่โจทก์ นอกจากนี้ นางสาว วิลอง ลงรอง ได้รับทรัพย์มรดกของนางละออ เป็นที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดเก้าหกห้าศูนย์ ส่วนจำเลยที่หนึ่ง ไม่ได้รับทรัพย์มรดกของนางละออง วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายหง ถึงแก่ความตาย วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลชั้นต้นมีคำสั่งตั้งจำเลยที่หนึ่งเป็น ผู้จัดการมรดกของ นายหงผู้ตาย นายหงมีชื่อเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่ง พร้อมสิ่งปลูกสร้างบ้านเลขที่หนึ่งร้อย และเลขที่หนึ่งร้อยหนึ่ง หมู่ที่สอง ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ โจทก์พักอาศัยอยู่ ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่ที่สอง ส่วนบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหนึ่งหมู่ที่สองเป็นบ้านของจำเลยที่หนึ่ง วันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของนายหง จดทะเบียนโอนทรัพย์มรดกที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่งพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ให้แก่จำเลยที่หนึ่งในฐานะส่วนตัว แล้วจำเลยที่หนึ่งจดทะเบียนยกที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่สามสองเจ็ดศูนย์สี่ ให้แก่ จำเลยที่สอง โดยเสน่หา และจดทะเบียนยกยกที่ดิน ตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ให้แก่จำเลยที่สาม โดยเสน่หา คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า โจทก์มีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมตามฟ้องหรือไม่เห็นว่า นายคงมีคำสั่งเสียก่อนถึงแก่ความตาย ยก ทรัพย์มรดกที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างของนายหง ให้แก่จำเลยที่หนึ่ง และจำเลยที่หนึ่ง ไม่ได้ รับทรัพย์มรดกของ นางละออ โดยเคย บอกแก่โจทก์ว่า จำเลยที่หนึ่งจะรอรับทรัพย์มรดกของ นายหงก็ตาม แต่นายหง ถึงแก่ความตายโดย ไม่ได้ทำพินัยกรรม ยกทรัพย์มรดกให้แก่ผู้ใดดังนั้น ทรัพย์มรดกทั้งหมดของนายหง ย่อมตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมทุกคน ตามประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า และมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ประกอบกับมาตรา หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสิบเก้า บัญญัติว่า ผู้จัดการมรดก มีสิทธิและหน้าที่ ที่จะทำการอันจำเป็น เพื่อให้เป็นไปตาม คำสั่งแจ้งชัด หรือโดยปริยายแห่งพินัยกรรม และเพื่อจัดการมรดกโดยทั่วไป หรือเพื่อแบ่งปันทรัพย์มรดก ดังนั้น เมื่อนายหง ไม่ได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกให้แก่ผู้ใด จำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของนายหงมีหน้าที่ต้องแบ่งปันทรัพย์มรดก ให้เป็นไปตาม บทบัญญัติของกฎหมาย ซึ่ง มาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วรรคหนึ่งบัญญัติว่าการแบ่งปันทรัพย์มรดกนั้นอาจทำได้ โดยทายาท ต่างเข้าครอบครองทรัพย์สินเป็นสัดส่วน หรือโดยการขายทรัพย์มรดกแล้วเอาเงินที่ขายได้มาแบ่งปันกันระหว่างทายาท และวรรคสองบัญญัติว่า ถ้าการแบ่งปันมิได้ เป็นไปตามวรรคก่อน แต่ได้ทำโดยสัญญา จะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไม่เว้นแต่ จะมีหลักฐานเป็นหนังสือ อย่างหนึ่งอย่างใด ลงลายมือชื่อ ฝ่ายที่ต้องรับผิดหรือ ตัวแทนของฝ่ายนั้นเป็นสำคัญ ในกรณีเช่นนี้ ให้นำมาตรา แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายนี้ ว่าด้วยปณีประนอมยอมความ มาใช้บังคับโดยอนุโลม แม้จำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของนายฮงเป็นผู้ครอบครองทรัพย์มรดกของนายฮง แต่โจทก์พักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อย ซึ่งตั้งอยู่ในที่ดินส่วนหนึ่ง ของที่ดิน โฉนดเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่ง แล้วยังได้ความจากคำเบิกความของจำเลยที่หนึ่งว่า นายหงตั้งใจจะยกบ้านเลขที่หนึ่งร้อย ให้แก่นายประสาน บุตรคนที่แปด แต่นายประสานพูดคุยกับโจทก์แล้วนายประสานตกลง ยกบ้านหลังดังกล่าวให้แก่โจทก์ ส่วนนายประสาน จะรับโอนที่ดินที่เป็นทรัพย์มรดกของ นางละอองแทนโจทก์นอกจากนี้ ยังมีการพูดคุยกันระหว่างทายาทโดยธรรมว่า ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ นั้น จะเป็นทรัพย์มรดกส่วนที่จำเลยที่หนึ่งจะได้รับ แล้วจำเลยที่หนึ่งยังเบิกความ ตอบคำถามค้านของทนายโจทก์ว่า จำเลยที่หนึ่ง ตั้งใจ จะใส่ชื่อโจทก์ จำเลยที่หนึ่ง และนางสาว วิรงลอง และบุตรของนายแดง ในโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่ง จำเลยที่หนึ่งตั้งใจว่า หลังเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำเลยที่หนึ่งจะ จัดสรรสัดส่วนที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่ง ให้แก่ทายาทดังที่กล่าวข้างต้น นางสาว วิรงรองไม่ประสงค์จะรับ มรดกที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ ส่วนนางสาววิรงรองเบิกความเป็นพยานจำเลยทั้งสามว่า พยานสละสิทธิ์ในที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ กับนายประสานเบิกความเป็นพยานจำเลยทั้งสามว่า พยานไม่คัดค้าน ที่จำเลยที่หนึ่ง โอนที่ดินทรัพย์มรดกของนายฮง เป็นของจำเลยที่หนึ่ง และจำเลยที่หนึ่งโอนที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ให้แก่จำเลยที่สองและที่สามตามลำดับอีกทั้ง จำเลยทั้งสามยังยื่นคำแก้ฎีการะบุว่า ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ ยกให้แก่ นายประสาน ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่แสดงว่า ก่อนจำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของนายฮง จดทะเบียนโอนทรัพย์มรดกเป็นของจำเลยที่หนึ่งในฐานะส่วนตัวนั้น จำเลยที่หนึ่งครอบครองทรัพย์มรดกที่ดินทั้งแปลงของนายฮงแทนทายาทโดยธรรมทุกคนของนายฮง หาใช่เป็นการครอบครองทรัพย์มรดกของนายฮงในฐานะส่วนตัวแต่อย่างใดไม่ การครอบครองทรัพย์มรดกของจำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของนายฮงก่อนจดทะเบียนโอนเป็นของจำเลยที่หนึ่งในฐานะส่วนตัว จึงไม่ใช่การแบ่งปัน ทรัพย์มรดกโดยทายาทต่างเข้าครอบครองทรัพย์สินเป็นสัดส่วน แต่การที่โจทก์ได้รับมรดกของนางละออง ผู้เป็นมารดาไปแล้ว โดยจำเลยที่หนึ่งไม่ได้รับมรดกของนางละออง ก็เป็นไปตามข้อตกลงระหว่างจำเลยที่หนึ่ง ในฐานะผู้จัดการมรดก และทายาทโดยธรรมของนางละออง กับทายาทโดยธรรมคนอื่น ของนางละออง เมื่อทายาทโดยธรรมของนายฮงทุกคน ไม่ได้มีการทำสัญญาแบ่งปันทรัพย์มรดกกันไว้ ตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ วรรคสอง และไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า โจทก์ถูกตัด มิให้รับมรดก หรือโจทก์แสดงเจตนาสละมรดกไว้โดย ชัดแจ้งเป็นหนังสือ มอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ หรือทำเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง ดังนั้น โจทก์ซึ่งเป็นบุตรโดย ชอบด้วยกฎหมาย ของนายฮง จึงเป็นผู้สืบสันดาน ที่เป็นทายาทโดยธรรมลำดับที่หนึ่ง ตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง ย่อมมีสิทธิ์ ได้รับทรัพย์มรดกของนายฮง เมื่อจำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของนายฮงจดทะเบียนโอนทรัพย์มรดกที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่ง พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ให้แก่จำเลยที่หนึ่งในฐานะส่วนตัวแต่ผู้เดียว ในฐานะทายาทโดยธรรมคนหนึ่งแล้ว จำเลยที่หนึ่งจดทะเบียน ยกที่ดินตามโฉนดเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ ให้แก่จำเลยที่สองโดยเสน่หา และจดทะเบียนยกที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ให้แก่ จำเลยที่สามโดยเสน่หา โดยโจทก์ ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมคนหนึ่งของ นายคง มิได้รู้เห็นยินยอมด้วย จึงเป็นการกระทำโดยปราศจากอำนาจ ไม่มีผลผูกพันโจทก์ และเมื่อจำเลยที่หนึ่งไม่มีอำนาจที่จะนำ ทรัพย์มรดกคือที่ดินพิพาท ซึ่ง จะต้องนำมาแบ่งปันให้แก่โจทก์ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมคนหนึ่งของนายหงด้วย ไปยกให้แก่ผู้ให้แก่ผู้ใดดังนั้น จำเลยที่สองและที่สาม ซึ่งเป็น ผู้รับการยกให้จากจำเลยที่หนึ่ง ก็ไม่อาจได้ไปซึ่งกรรมสิทธิ์ในทรัพย์มรดกที่ดินพิพาท โจทก์ย่อมมีอำนาจฟ้อง ขอให้เพิกถอนนิติกรรมดังกล่าวได้ ไม่ใช่เป็นการใช้สิทธิ์โดย ไม่สุจริต ที่ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดวินิจฉัยว่า โจทก์ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต จึงไม่มีอำนาจฟ้องนั้น ไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกา และไม่จำต้องวินิจฉัยฎีกาข้ออื่นของโจทก์อีกต่อไป เพราะไม่ทำให้ผลแห่งคดีเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น แต่เนื่องจากทรัพย์มรดกที่ดินพิพาทเป็นของนายหงผู้ตาย ซึ่งมีทายาทโดยธรรม ที่ยังมีชีวิตอยู่สี่คน รวมทั้งนายแดง ทายาทโดยธรรมของนายหงซึ่งถึงแก่ความตายไปก่อนนายหง แต่ยังมีผู้สืบสัญญาณ ที่มีสิทธิ์ รับทรัพย์มรดกแทนที่นายแดง และโจทก์ฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนโอน ทรัพย์มรดกที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่งพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ระหว่าง จำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของนายหงกับ จำเลยที่หนึ่งในฐานะส่วนตัว กับนิติกรรมการให้โดยเสน่หา ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ระหว่าง จำเลยที่หนึ่งกับ จำเลยที่สอง และระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สามตามลำดับโดยไม่ปรากฏว่า ทายาทโดยธรรม ที่ยังมีชีวิตอยู่ รวมทั้ง ผู้รับมรดกแทนที่ นายแดงซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมที่ถึงแก่ความตายไปก่อน เจ้ามรดก ประสงค์จะขอให้เพิกถอนนิติกรรมดังกล่าวด้วย การฟ้องคดีของโจทก์จึงเป็นการใช้สิทธิ์ เพื่อประโยชน์แก่โจทก์ เพียงคนเดียวเท่านั้น ต้องเพิกถอน นิติกรรมการจดทะเบียนโอนทรัพย์มรดกและนิติกรรมการให้โดยเสน่หา เฉพาะส่วนของโจทก์เพียง หนึ่งในห้าส่วนเท่านั้น ฎีกาของโจทก์ฟังขึ้น บางส่วน พิพากษากลับว่า ให้เพิกถอน นิติกรรมการโอนทรัพย์มรดกที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สองหนึ่งสองหนึ่ง ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ และที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ระหว่างจำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้จัดการมรดกของนายฮง กับจำเลยที่หนึ่งในฐานะส่วนตัว นิติกรรมการให้ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ สามสองเจ็ดศูนย์สี่ ระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สอง และนิติกรรมการให้ ที่ดินตามโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดหกเจ็ดห้าศูนย์ ระหว่างจำเลยที่หนึ่งกับ จำเลยที่สาม เฉพาะส่วนของโจทก์ หนึ่งในห้าส่วน คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก ค่าฤทธาธรรมเนียม ทั้งสามศาล ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อบุคคลใดตาย มรดกของบุคคลนั้นตกทอดแก่ทายาท มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า วรรคสอง ทายาท อาจเสียไปซึ่งสิทธิ์ในมรดกได้ แต่โดยบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ หรือกฎหมายอื่น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง การสละมรดกนั้น ต้องแสดง เจตนาชัดแจ้งเป็นหนังสือ มอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ หรือทำเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ทายาทโดยธรรมมีหกลำดับเท่านั้น และภายใต้บังคับแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ วรรคสอง แต่ละระดับมีสิทธิ์ได้รับมรดก ก่อนหลังดังต่อไปนี้คือ อนุหนึ่ง ผู้สืบสันดาน อนุสอง บิดามารดา อนุสาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน อนุสี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน อนุห้า ปู่ย่าตายาย อนุหก ลุงป้าน้าอา มาตรา หนึ่งพันหกร้อย ยี่สิบเก้า วรรคสอง คู่สมรส ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นก็เป็นทายาทโดยธรรม ภายใต้บังคับของบทบัญญัติพิเศษแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพั เจ็ดร้อยสิบเก้า ผู้จัดการมรดกมีสิทธิและหน้าที่ที่จะทำการอันจำเป็น เพื่อให้การเป็นไปตามคำสั่งแจ้งชัด หรือโดยปริยายแห่งพินัยกรรม หรือเพื่อจัดการมรดกโดยทั่วไป หรือแบ่งปันทรัพย์มรดก ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ การแบ่งปันทรัพย์มรดกนั้น อาจทำได้โดยทายาท ต่างเข้าครอบครองทรัพย์สิน เป็น ส่วนสัตว์ หรือโดยการขายทรัพย์มรดกแล้วเอาเงินที่ขายได้มาแบ่งปันกันระหว่างทายาท มาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วรรคสอง ถ้าการแบ่งปัน มิได้เป็นไปตามวรรคก่อน แต่ได้ทำโดยสัญญา จะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไม่เว้นแต่ จะมีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใด ลงลายมือชื่อ ฝ่ายที่รับผิดหรือตัวแทนของฝ่ายนั้นเป็นสำคัญในกรณีเช่นนี้ ให้นำมาตรา แปดร้อยห้าสิบ มาตรา แปดร้อยห้าสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายนี้ ว่าด้วยประนีประนอมยอมความ มาใช้บังคับโดยอนุโลม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลที่ชี้ขาดคดี ต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อ แต่ห้าม มิให้พิพากษาหรือทำคำสั่งให้สิ่งใดๆเกินไปกว่า หรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้องเว้นแต่ อนุสอง ในคดีที่โจทก์ฟ้อง เรียกทรัพย์ใดๆเป็นของตนทั้งหมด แต่พิจารณาได้ความว่า โจทก์ควรได้ต่อแต่ส่วนแบ่ง เมื่อศาลเห็นสมควรศาลจะพิพากษาให้โจทก์ได้รับแต่ส่วนแบ่งนั้นก็ได้